คอมมีมแต่เสือกเก่ง Gnar Reroll No ลีลา คอมที่จะทำให้บอร์ดของคุณระเบิด ด้วยการ buff damage ให้ตัวเองและเพื่อนรัวๆ ซอยจนอีกฝั่งตัวแตก เล่นยังไงไปดูกันให้จบคลิป ต้นเกมผมตัดสินใจเล่น comp นี้ เพราะได้ Artifact Anvil มาจาก Encounter แล้วดันเปิดได้ Flicker Blade สองขีดหนึ่งผมเลือก Augment ที่จะให้ Artifact มาอีกชิ้น หยิบโมกูเมลเพื่อให้แผงหน้าเราถึกยัดของให้แซกสองดาว แล้วเลือกผลปีศาจ Stand Alone เพื่อเสริมความอึดแค่นี้แซกก็จะเริ่มปั๊มเงินให้เราละรอบกงล้อผมออกไปหยิบผ้าคลุมเพื่อทำคราเคนดูดิ Gnar ดาวเดียว damage สี่พันกว่าสามขีดหนึ่งผมได้มุนโดสองดาวเลยเอามาแทนแซกแล้วเอาผลปีศาจมาให้ Gnar เลือก Shadow Clone เพื่อ buff damage ใส่กุนซูเพิ่มหรือจะเป็น Hextech Gunblade ก็ได้ แล้วอย่าลืมทำเจาะเกราะสักชิ้นด้วยล่ะ อย่างตานี้ผมทำ Evenshout ให้ดรมุนโด โอ้ยแต่เล่นไปเล่นมาดาเรียนบัฟมาตุ๋ยช่วยกดติดตามเพื่อปลอบใจน้องนาผมหน่อย ผมโมโหเลย roll ทำ Gnar สามดาว เลือก Augment Last Second Save เพื่อไม่ให้โดน burst ตายรีบขึ้นเลเวลโดยที่จะไม่รัวหามุนโด เพราะมีคนเล่นชนกับผมไปเล่นสี่ลูชดอสี่จักน็อตแทน ผมคิดถูกแล้วปะคอมเมนต์มาบอกผมหน่อย หลังจากเขาตายผมก็ roll ยับยับที่เลเวลแปดแต่ไม่เจอมุนโดเลย แล้วผมก็ฮิตคราวนี้ฮิตหมดเลย การ wave มีจริงกว่าทุกคนที่เหลือตอนนี้ผมก็แค่โยก Gnar หลบดาริสเจ้าเก่า ดอกแรกติดหมี
เอาหีหนูไหม
ดอก สอง ผมแยกซ้ายขวา ตัวจริงหลบได้ชิวๆ ดอก สาม ก็เจอท่ายาก ผมเอา Gnar มาเข้าป้อม เขาเลยติดแทงไปเต็มๆ แล้วดูน้องนาผมซอยสิครับใครจะไปไหวกับเรา คอมโคตรมีมแต่เล่นได้ไปลองกันดูนะ